กินข้าวครับ
ยังเลย
เดี๋ยววันนี้พี่จัดอาหารเกาหลีให้แจ่มๆกินอาหารเกาหลีปะ
หมูสามชั้นเหรอ
อุ้ยเอา
เดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลยวันนี้พี่อารมณ์ดีเดี๋ยวพี่แบบอยากลองทำอาหารปกติเราสั่งกันตอนเย็นใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วแบบพอสั่งแยกแล้วมันแอบเปลือง
เยอะพี่
มันแบบทีละ 4-5 พันใช่ไหมครั้งนี้พี่เลยลองซื้อแบบของมาทำอาหารเกาหลีดู
พี่จำเป็นเหรอ
มีให้อาร์ตช่วยไม่ต้องห่วง
โอเค
มีอาร์ตช่วยมันทำได้หมดแหละไอแนนแซลมอน20
ความสบายใจหน่อย
บาทยังมีเลย
ฮะ
แซลมอน20 บาทยังมีเลยโลกโซเชียลอ่ะเราทำได้หมดแหละ
ใช่เหรองั้นลองทำปะล่ะ
โอเคงั้นก็คุยงานไปเดี๋ยว
โอเค
ชั่วโมงหนึ่งไม่เกินชั่วโมงจัดการให้โอเค
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ครับผมจะมาทำอาหารเกาหลีเลี้ยงทั้งสตูครับผมทุกคน
ว้าว
ไอ้ฟ้านี่ดิกี่บาทเรานี้ที่จ่ายไปทั้งหมด
โอ้กุ้งก็ปลาไปหมื่นแล้วอ่ะ
เท่าไหร่ กุ้ง10,000เลยเหรอวันนี้คลิปนี้กูใช้10,000เลยเหรอ
ใช่
ตอนแรกกูคิดว่า6,000
ไม่ใช่จ้ะ
10,000
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งจ้ะ
หมื่นเลยเหรอ
หมื่น
นั่นแหละครับทุกคนวันนี้ครับผมจะมาทำอาหารเกาหลีในงบ 10,000 บาทเลี้ยงทั้งสตูครับผมทุกคน แต่ต้องบอกก่อนเดี๋ยวคนสงสัยกันว่าแบบทำไมต้องแบบ10,000มันแพงจังอะไรเงี้ยคือแบบ คนสั่งอาหารวันนี้ถามว่าเป็นไงวะถ้าเทียบกับที่เรากินประจำกันมันก็แพงแหละแต่มันไม่ได้แพงมากเพราะว่าเรามีกันประมาณ
ใช่
16-17 คน
ใช่ครับ
ถูกไหมซึ่งปกติเนี่ยอะที่เนี่ยเราจะกินอาหารแบบประมาณ
อืม
3-4 พันบาทรวมหมดนะครับคือจริงๆเราก็ไม่ได้กินของแพง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนกินจุ
อืม
แบบอาร์ตไอซันอะไรเนี่ยส่วนใหญ่หนุ่มๆอ่ะเขาจะกินแบบเอาง่ายๆข้าวจานหนึ่งไม่อิ่มเขาเลยต้องเบิ้ลใช่ไหมซึ่งปกติในอาหารเย็นเนี่ยเราจะมีเงินกองกลางอยู่แล้วเงินบริษัทที่แบบใช้จ่ายสำหรับค่าอาหารตอนเย็นซึ่งแบบโอ้โหเดือนนึงก็
อืม ใช่ ใช่ ใช่ครับ อืม
80,000อ่ะแค่ค่าอาหารนะทุกคนแค่ค่าอาหารนะเดือนนึง8ประมาณ
ประมาณนั้น
6-7-8 หมื่นแหละ
ใช่
ซึ่งก็ไม่ได้กินของหรูอะไรแบบ
ข้าวกล่องธรรมดาทั่วไปอ่ะ
หรือไม่ก็ข้าวในห้างที่แบบ100 200 150อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง
เออ ใช่ แต่นั้นนานๆที
นานๆทีนะครับซึ่งผมเลยคิดว่าในการทำอาหารเกาหลีเนี่ย 10,000 บาทก็
ก็พอๆกันอ่ะแต่ว่าพิเศษกว่าด้วย
มันแพงกว่า ใช่มันพิเศษคือมันอาจจะแพงแต่มันแพงกว่าแบบ
ใช่
4-5 พัน
อืมใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าให้น้องๆได้แบบ
ฮ่าวันนี้
เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มแบบเพิ่มความสุข
เออเพิ่มพลังด้วย
เพิ่มพลังในให้แบบเรามีพลังในการทำงานใช่ไหมเพราะว่าคนเราเนี่ยผมคิดว่าความสุขที่แบบเราหาง่ายที่สุดในชีวิตไม่ใช่การเที่ยวไม่ใช่การดูหนังไม่ใช่การทำอะไรมันคือการกินถูกป่ะ
ใช่ อ่านิดนึงแต่ว่าการกินคือที่หนึ่ง
ถูกต้องแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเราหาง่าย
ใช่ครับ
ถูกไหมนั่นแหละครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำอาหารเกาหลีไอ้ฟ้ารู้แล้วว่าคืออะไร
ใช่ เพราะหนูเป็นคนสั่งเองเราบอกว่าทุกคนอ่ะ
เดี๋ยว น่าจะชอบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอานี่มาเลยเอาวัตถุดิบมาเลยไป
ได้ครับ
เดี๋ยวมาช่วยอาร์ตยกมาด้วยครับผมไม่ทำคนเดียวเพราะว่าถงคนเดียวอาจจะไม่ได้เราเลยต้องให้ช่วยอาร์ตมาด้วยนี่วัตถุดิบของวันนี้ครับทุกคน
กุ้ง เมื่อกี้กุ้งมันคุยกับผมนะใช่เหรอ
นี่ครับทุกคนวัตถุดิบ
ช่วยด้วย
ดู
Help me
รู้ว่าทำไมแพงเนี่ยแหละ
แพงนี่แหละทุกคน
เอางี้แค่ค่ากุ้งเนี่ยอันเนี้ยกุ้งเราซื้อมาประมาณโลนึง2ตัว
ใช่แล้วก็มีแบบโลนึงที่เป็นสามตัวด้วย
เอาง่ายๆหมดเนี่ยครับเรามีกุ้งแบบเนี้ยทั้งหมด12ตัว
ใช่ครับ
หมดนี่ก็ประมาณ 8-9 พันแล้วป่ะ
อืมประมาณนั้น
เนี่ยทุก ดูนะใหญ่ก็ได้ดูใหญ่ก็ได้ใหญ่ป่ะอันนี้ถือว่าใหญ่ป่ะ
ใหญ่โคตร ใหญ่
ใหญ่
ไซส์นี้ใหญ่ป่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ เท่าร้านอาหารอะที่เราไป
น่ากลัว
ใช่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 อันนี้คือเท่าร้านอาหารเลยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราจะทำอาหารเกาหลีแล้วเราก็จะมีเนี่ยครับทุกคนกุ้งนี้เป็นส่วนผสมเป็นวัตถุดิบรู้ยังว่าทำอะไร
ยังไม่รู้
โอเคมีกุ้ง
ผมเพิ่งตื่นแล้วพี่บอกถ่ายคลิปผมเริ่มมาเลย
ไม่อันนี้คลิปนี้จะเป็นต้องมีอาร์ตเพราะว่ามีกุ้งคือกุ้งเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีมึงจะไปทำอะไรมั่วซั่วได้คือมันต้องแบบเอาขี้ออก
อ่า ใช่
ต้องเอานู่นเอานี่เอานั่นครับต้องทำความสะอาดเลยต้องมีอาร์ตเพราะอาร์ตทำเป็นนี่ทุกคนอาหารเกาหลีวันนี้เราทำอันนี้กันครับ
เหมือนสปอนมัน
ไม่ได้สปอนเซอร์เขาไม่ได้จ่ายกูจ่ายเองเงินกูไอวิวเบิกเงินกูไปซื้อวันนี้ครับเดี๋ยวทำนี่กันมาม่าหม้อไฟเกาหลีด้วยงบ
โอ้
10,000 บาท ว้าวไม่คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่แบบชอบกินรามยอนมากมึงเคยกินปะ
เคยกินพี่เคยกิน
มาม่าเกาหลี คือบอกก่อนนะทุกคนมาม่าเกาหลีกับมาม่าไทยอ่ะไม่เหมือนกันนะเว้ยมึงคิดว่าเพราะอะไร
เส้นมันไม่เหมือนกันพี่
ใช่ปะ เส้นมาม่าเกาหลีมันจะใหญ่กว่า
หนึบกว่า
แล้วมันหนึบๆมันแบบมันนุ่มๆของไทยแม่งบางทีแบบ
ใช่ อร่อยเลย
มันของไทยมันจะแข็งกว่าเว้ย
เส้นเล็กกว่า
ใช่แต่ว่าของมาม่าเกาหลีเส้นมันใหญ่กว่าเอาง่ายพี่ว่าเส้นมาม่าเกาหลีมันดีกว่าแต่มันก็เพิ่มมาด้วยราคาที่ต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกคน
อ่า ต้อง
อันนี้คือเท่าไหร่เอาวิวแพ็คเนี่ย
ประมาณ60 บาทพี่
แพ็คเนี่ย55 บาทมีทั้งหมด4ซอง
แพ็คแยกอะแพ็คก็15 บาท
อ๋อถ้าซื้อเดี่ยวใช่ไหม
ใช่
ถ้าซื้อแบบตามเซเว่นอาจจะ15แต่ถ้าซื้อรวมกันเนี่ยทุกคน4ห่อ 55 บาทก็
5 บาท
อันนี้ก็เราซื้อมาทั้งหมด10แพ็คเราไม่โน่40ซองมาก็ 2,000 เลยอ่ะ ไม่แต่ผมชอบ
ใช่พี่เป็ดชอบกิน
ผมชอบกินแบบมาม่าเกาหลีตอนกลางคืนนะเพราะมันแบบมันอร่อยก็นะครับทุกคนวันนี้เรามีแค่นี้เลยมีมาม่ามีแบบรามยอนเกาหลีนะครับมี3ชั้นมีไข่แล้วก็มีนี่
โอ้ ว้า
ผักต้นหอมแล้วก็มีกุ้งนะครับก็เลยทำเป็นแบบมาม่าหม้อไฟเกาหลีมหาปลัยภูเขาไฟระเบิดฟูจิ
แล้วพี่จะเอากุ้งไปทำอะไร
มึงลองนึกภาพดิ
ไม่ใช่ต้มเหรอ
ไม่ต้มเราไม่ต้มแล้วกุ้งเนี่ยไม่ให้ต้มทุกคนเราจะมาย่างเว้ยมึงเคยกินกุ้งตามตลาดป่ะมันจะแบะครึ่งแล้วก็มีมันกุ้งด้วยนั่นอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอานี่เป็นท็อปปิ้งก็คือมันจะอยู่ข้างบนเป็นท็อปปิ้ง
ผมเข้าใจละ
ภาพน่าจะเฟี้ยวนะครับก็เดี๋ยวให้อาร์ตจัดการขี้กุ้งไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ตั้งเตารอ
ได้พี่ อุ้ยพี่จะจุดไฟเหรอ
เตาแก๊สต้มมาม่าไง
อ๋อนึกว่าจะจุดเตาถ่านให้แหมนี่นะทุกคนตรงหัวกุ้งอ่ะมันจะมีเยื่อเหมือนเนื้อเยื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะของกุ้ง
ไอ้สัส ตรงหัวใช่ปะเนี่ยอาร์ต
นี่พี่เห็นนี่ไหม
แล้วก็ดึงออก
อ๋อ
แล้วก็สไลด์ออก
ค่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวขาด
ใช่พี่ ฮะ เรียบร้อย
แค่นี้
แค่นี้
easy
easy
นี่ครับทุกคนอันนี้ผมลงทุนซื้อนี่มาเลยครับ อย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่าย ไม่ต้องให้กูดู <laughs> คือรู้แล้วผมบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายของกินเราอ่ะมันแบบเดือนนึงก็ 8-9 หมื่นอ่ะมันค่อนข้างสูงครับผมเลยหาวิธีแบบลดค่าใช้จ่ายแต่ให้ทำให้ทุกคนแบบยังมีความสุขกับอาหารอยู่นะครับแล้วผมมาไปเห็นคลิปของไอ้ไปเขาแบบจ้างแม่ครัวมาเว้ย
เออ อ๋อใช่เห็นอยู่
เขาแบบจ้างแม่ครัวมาครับแล้วแบบไว้ทำอาหารอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าจ้างแม่ครัวมายังไงมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะเพราะแม่ครัวคือคนที่ทำอาหารเป็น
อืม
ถูกปะล่ะแล้วเขาสามารถแบบรังสรรค์เมนูต่างๆให้แบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวันให้เราไม่เบื่อได้นะครับก็เลยคิดว่าอยากลองเหมือนกันรับสมัครแม่ครัวครับใครสนใจติดต่อมาได้ขอคนที่ทำอาหารเก่ง
อุ้ยจริงจังเลยวะเนี่ย
จริงจังอยากลองอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับก็ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่ครัวยังไม่มีเอาพ่อครัวเป็ดไปก่อน แล้วกันเดี๋ยววันนี้พ่อครัวเป็ดจัดให้อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันก่อนนะครับทุกคนเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย หลักสูตรของการต้มเส้นรามยอนเนี่ยหรือแบบไอ้มาม่าเกาหลีที่เขาเรียกกันเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีเราจะใส่มั่วซั่วตัวเหลงอะไรครับการต้มนี่นะครับมันมีเขียนอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าไอห่อนี้นะ1ห่อนะครับควรใช้น้ำประมาณ380มิลลิลิตร
อืม
แล้วเราก็มีน้ำมา
โอ้โหของเรากี่มิลลิลิตร
อันนี้ครับ6 ลิตรเรามีมาม่า40ห่อห่อละ380มิลลิลิตรเราใช้ทั้งหมด 15,200 มิลลิลิตรครับหรือว่าตีเป็นลิตรเนี่ยก็คือ15 ลิตรอันนี้6 ลิตรก็ใช้ประมาณ2ครึ่ง 2 3ครึ่งนะครับก็นี่ไปเลยเทไปเลยครับ
ใช่ พี่เตาแก๊สเรารับน้ำหนักไหวใช่ป่ะพี่
ตอนแก๊สเราไหวปะเนี่ยวิว
ถ้าใจเราไหวมันก็ไหวอะพี่
โอเค อันนี้คือตามสูตรเป๊ะแล้วก็เราทำการจุดไฟครับ โอเค อันนี้ต้องบอกกันทุกคนจริงๆเนี่ยการต้มเนี่ยมีหลายสูตรมากแบบบอกว่าแบบควรรอน้ำไม่เดือดควรรอน้ำเดือดด้วยนั่นแต่ผมไปหาแล้วทุกคนผมรู้สึกว่าน้ำเดือดแต่ยังเดือดไม่มากกำลังดีคือใส่ไปปุ๊บแล้วแบบค่อยๆให้มันเดือด
อืม อืม
อันเนี้ยน่าจะอร่อยที่สุดอันนี้สูตรตัวนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยมีหลายสำนักมากบางทีก็บอกว่าถ้าเกิดใส่ไวไปก่อนน้ำเดือดเนี่ยเส้นจะอืดเคยได้ยินปะ
อ๋อแล้วจะเละ
ใส่ไวไปก็เส้นนุ่มเกินด้วยนั่นอะไรเงี้ยผมเลยอยู่สายกลางแล้วกันเดี๋ยวใส่ตอนก่อนเดือดแล้วกันนะครับก็ตามนั้น ไปล้างให้กู
สอนวิธีหั่นกุ้งแกะกุ้ง
แล้วนี่ทำอะไรครับ เย
แล้วก็ผ่ากุ้งอะพี่
็ดนี่ดีดูแบบเฟี้ยวๆเลย
แต่เนี่ยผมมีปัญหาอยู่ผมยังเอามันออกมาเป็นครึ่งกลางไม่ได้
หรือต้องเรียกเชฟเดย์
น่าจะต้องเอาผู้ช่วยมา
เชฟเดย์ครับเชฟเดย์มาช่วยหนะครับมึงทำกุ้งกันนะเอาไอ้ อูอาร์ตเสียดายนะเว้ยดูดิ
นี่ผมมีถ้วยเดี๋ยวเราเอาถ้วยตักใส่แล้วเดี๋ยวไปย่างอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ด้วยได้
ใช่ปะเนี่ย
เขียงเราสะอาด
แต่ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนคนเรามี16คนแต่กุ้งมีแค่12ตัวไอ้เบนไม่กินกุ้ง1เหลืออยู่15ต้องมี3คนที่อาจจะแบบต้องแชร์กันเดี๋ยวงี้ฟ้าแกะมาม่าให้หน่อยเพราะว่ามาม่าเยอะเหลือเกิน เราต้องทำการแบ่งหน้าที่กันทุกคนเพราะว่าไม่งั้นแบบ
ไงพี่เป็ด
อย่างนี้ได้แล้วได้แล้วนี่ โอเคโอเคเงี้ยเฟี้ยวเลย
นี่แหละ ต้องหักกระดูกแม่งเลย
แล้วก็ไอวิวจุดฐานรอเลย
เปลี่ยนจากย่างกุ้งมาเป็นต้มกุ้งได้ไหมครับ
อะไรนะ
เปลี่ยนจากย่างกุ้งเป็นต้มกุ้งได้ไหม้
ไม่ได
ถ่านไม่ติดไฟเลยพี่ชาย
เด็กมันไม่รู้เรื่องเวลาคนนั้นขอน้ำมันหน่อยคนนั้นน้ำมันด้วย
วิวกินวันนี้นะ
ไอวิน
แม่ฟ้าทักพี่มา
ว่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะผมแบบไม่ได้ซีเรียสครับเรื่องใครจะแต่งตัวอะไรในสตูผมถ้าแบบมันไม่ได้แบบหวือหวาจนเกินไปคือถ้าเกิดจะใส่แบบเอาง่ายๆมันดูโป๊กจนเกินไปคือจริงๆอ่ะใส่ได้พี่ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเราทำคลิปวิดีโอแล้วแบบเด็กดูเยอะ
อ่า อืม อ่าใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะดูโป๊เกินไปมันอาจจะแบบไม่ดีใส่พองามคือขอแค่แบบไม่แบบก้มแล้วเห็น
อืมอืม
ผมก็ไม่ติดอะไรแล้วนะครับแต่ว่าของฟ้าเนี่ยกรณีพิเศษ
อืม
ผมแม่ฟ้า request มาคุณเป็ดตอนนี้แม่เรียกน้องเป็ดน้องเป็ดแบบแม่ฝากดูแลฟ้าเลยนะอย่าให้ฟ้าแบบแต่งตัวหวือหวาจนเกินไป
อืม อืม ไม่แม่ทักพี่ไปได้ไง
ฮะ
แม่ทักพี่ไปได้ไง
เอ้าก็มึงให้ไลน์แม่กูไปอ่ะ กูมีแม่ทุกคนอะ
อ๋ออ๋อตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
เออ ใช่เจ๊ขวัญอะ ถูกปะล่ะ
แม่หนูไม่ได้พูดนะ
อ้าวแต่แม่มีใช่ป่ะเจ๊ขวัญป่ะ
แต่เจ๊ขวัญนั่นแหละ
เจ๊ขวัญก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม
นั่นแหละแม่เขาบอกว่าแต่งตัวไม่ดีเลยดูนี่
มันไม่ดีตรงไหนมันเป็นสไตล์อันนี้แม่ซื้อให้
อ้าว ตามนั้นนะแม่ถ้าแม่บอกผมผมก็ไม่รู้แม่บอกผมเนี่ยแต่ถ้าแม่ซื้อให้ก็โอเคตามแน่นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราเอากุ้งของเราไปโชว์แบบพวกข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเราไปถามแบบความเห็นของพวกเขากันแนน
ที่อยู่
เร็วๆเดี๋ยวรอ ละเด็ดเลยแนนเด็ดเลยเด็ดเลย
ไหน
เป็นไง มีให้คนละตัวอันนี้ถือว่าใหญ่ปะ
น่ะ ใช่หรอ ใหญ่มาก
มีให้คนละตัวเดี๋ยวจัดการให้เอามือมา
มึงอ่ะ
เดี๋ยวให้คนละตัว
อุ้ย
แต่พอมึงหมดของมึงหมด
ฮะ ไม่เป็นไรกินของพี่เป็ด
กูก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแย่ง
เอาเล่นเดี๋ยวมีให้คนละตัว
ได้น่ากินอ่ะ
ทำงานขยันเลยนะเดี๋ยวจัดให้หลังจากที่เราจุดถ่านมาตั้งนานนี่ผมจุดเอง
อืม ดูเหงื่อ
ขอเชฟเดมหน่อยครับเดี๋ยวให้เดมรับผิดชอบ
ให้เชฟทำให้เชฟทำ
นี่ ถ่านกำลังดีป่ะถ่านแบบนี้
ได้พี่
กำลังดีอะ นี่ โอเคมีตะแกรงครับ
ตะแกรงหน่อยครับ
กูกินแล้วกูตายปะเนี่ย เบิ่มเบิ่ม
เดี๋ยวเราต้องเอาให้ส่วนมัน
กุ้งใหญ่กว่าเตา
สุกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยย้ายมาตัว
กุ้งเตาแม่งเล็กกว่ากุ้งว่ะแค่นี้ป่ะเพราะว่าเหมือนไอเด request มาครับเขาบอกว่าอย่าให้ไฟต้องอย่าแรงเกินป่ะ
ใช่แค่นี้แหละพี่เดี๋ยวรอ ใช่
ถ้าไฟแรงเกินมันจะไม่นี่มันจะแบบมันจะไหม้แล้วมัน
ใช่มันจะไหม้
แต่มันสุกไม่ทั่วพี่เราคุมไฟไม่อยู่ไง
อ๋อโอเคนะครับนี่ก็คือเป็นแบบความสรรหาของเราที่เราอยากได้แบบกลิ่นถ่าน
ใช่
มีความเป็น smoke นะก็เดี๋ยวให้เดรับผิดชอบนี้ไปโอเคครับทุกคน
ได้พี่
วันวานกลับมาอีกแล้วความรู้สึกเดิมๆวันที่แบบถ่ายตอนสว่างแต่มืดแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับคือเราไม่ได้ใช้ไฟนานมากคือ
เออ
อันนี้แบบเรารอนานมากทุกคนไม่ได้รอน้ำนะรอนู่นครับทุกคนนี่คือแบบเรารอกุ้งครับกุ้งตัวหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาย่างนะครับต่อตัวประมาณ20นาทีเรามี2เตาเท่ากับว่า20นาทีเราได้แค่แบบ2ตัว
สองตัว
เรามีกุ้งทั้งหมด12ตัวไออาร์ตมันรันครับมันดื้อผมบอกว่าเฮ้ยอาร์ตใช้เตาแก๊สดีกว่ามันไวอาร์ตบอกไม่เอาพี่เดี๋ยวมันแบบมันทำทั้งทีก็อยากให้มันอร่อยไปเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกถ้าเกิดเราย่างถ่านเนี่ยมันจะมีความกลิ่นแบบกลิ่น smoke แต่ถ้าแก๊สเนี่ยเป็น่กลิ่นแก๊สมันจะแบบ
ใช
feeling เหมือนกันอาร์ตบอกนะก็โอเคก็ตามนั้นครับแล้วก็จัดไปนะครับด่วนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาได้ประมาณเลยครึ่งทางแล้วนะครับควันอาจจะควันเยอะมาในกล้อง แหมเผามาสักอย่าเผาเข้ากล้องไอ้เบฟไอ้สัตว์ให้ดู ว้า ไอ้น้ำนี่ก็นานเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่นี่กันเลยดีกว่ามาม่าของเรามาครับทุกคน เรามาเริ่มใส่กันเลยครับ ว้าว ว้าว นี่ครับใส่ไปเลย ดูดีนกเก้าบอกยังร้องเลย
พอพอ
อันนี้เนี่ยคือผมคำนวณมาแล้วนี่คือเราทำเผื่อคนที่กินจุด้วยอ่ะผมกิน2ใช่ไหมพวกผู้หญิงอาจจะกิน1แต่ว่าเรามีไอ้นี่ครับไอ้โคนันซันไอ้อาร์ตไอ้เดย์ไอ้ตอมอะไรเงี้ยคือแบบเขากิน3อ่ะ3 ถึง 4คือเขากินเยอะมากนะครับเราก็เลยแบบทำเยอะระดับหนึ่งเดี๋ยวเราใส่นี่ไปครับทุกคนเราใส่หัวหอมเข้าไปน้ำจะได้แบบมีกลิ่นหัวหอมจะได้เพิ่มความหอมนะครับนี่คือล้างแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยเบิ่มเบิ่ม
อุ้ยแต่นั้นไม่ชอบกินผัก
เรื่องหอยแนนดิเอ้าโอ้แต่นี่กลิ่นหอมมากเลย แบบกลิ่นต้นหอมนี่คือแบบออกมาแล้วครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รอไป อาจจะเดือดนานหน่อยทุกคนเพราะว่าหม้อเราแม่งหม้อใหญ่ ว้ามาครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการนี่ครับใส่ผงนี่ลงไป แล้วก็ผงครับใส่ไปเลยครับเต็มคาราเบลแล้วก็คนครับ
โหโคตรหอมอ่ะ
กลิ่นมาเลยปะ
มาเลย
นี่ครับคนไปเลยครับเดี๋ยวจะลองชิมเส้นก่อนว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วนะครับ อีกนิดนึงยังแอบเหนียวอยู่ไม่แข็งแล้วครับนุ่มแต่ยังมีความเหนียวอยู่นุ่มได้มากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ตอนนี้กลิ่นดีปะ
ดี
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมทำการนี่กัน เดี๋ยวผมจะใส่นี่เลยผมทำการใส่เบคอนเลยนะครับ โอเค จัดเรียงก่อนอันนี้จริงๆอ่ะเบคอนยังเหลือเยอะนะเนี่ยครับทุกคนมันเหลือเยอะสุดท้ายจริงอ่ะเวลาเราจริงๆอ่ะเราต้องเอาทุกอย่างใส่ไปแล้วคนถูกปะแต่นี้เราเป็นยูทูบเบอร์ทุกคนเราต้องเอาภาพ
ทำสวยๆ
แล้วก็เพิ่มความสวยงามจะแบบมั่วซั่วไม่ได้อันนี้เดี๋ยวจะทำเอาสวยงามก่อนแล้วกันนี่แล้วตรงกลางเป็นนี่ครับทุกคน จริงๆอ่ะต้องกินแต่ไข่แดงถ้าแบบร้านแบบดังๆนะเขาจะกินแต่ไข่แดงทุกคนแต่ผมแบบมันเปลืองทุกคนผมก็เลยแบบใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันทีเดียวนี่ครับแล้วก็มีนี่ครับทุกคนที่เราคิดไว้ครับกุ้ง
โหแม่งดีมาก
ยังไม่สุกอาจยังไม่สุกอันนี้เรามาจัดวางเฉย
แล้วพี่
เดี๋ยวว่าไง
โอเค
งั้นก็ปิดเลยครับ ไหนครับทุกคนเดี๋ยวอาร์ตเอาเส้นนุ่มอีกนิดนึงปะเอามาอีกเหรอ
เนี่ย สวยๆเลย
ตัวนี้ เบิ่มเลยอ่ะโอเค โอเคทุกคนก็เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้ใกล้เสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวมาครับทุกคนและตอนนี้หม้อของเราก็เสร็จแล้วครับผมทุกคนว้าวดูครับทุกคนในมุมยูทูบเบอร์เสร็จแล้วครับทุกคนกุ้งเราก็ออกได้เลยครับ
โอ้
เพราะว่าเราไม่เอาภาพแล้ว แล้วก็เบคอนนะครับใส่ไปเลยครับโลกแห่งความจริงเรา นี่
อ๋อจะได้กินแบบทั่วถึง
ใช่โอ้โหไม่งั้นบางอันมันก็ไม่ร้อนดีถูกปะล่ะ
เออใช่
นี่เราต้องแบบใส่งี้ไปเลยครับเอาแต่แย่แล้วเบคอนมันนี่กัน
เดี๋ยวหนูรออยู่
นี่เรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนเข้าแถวมาเลยครับ เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
อ่ะตัวนี้ค่ะ
เอาแหมตัวดีซะด้วย
เอาตัวเล็กสุดเลยนะ
เอาจานอ่ะจานอ่ะมันต้องมีสองอันไงอันนึงกุ้งอันนึงแบบมาม่าไง
อ๋อไม่ใส่มาม่าก่อนแล้วเดี๋ยวเอานี้ top เลย
โลภเลยสัส
ทีเดียว
ไอ้แต่ตอนนั้นของพี่นะล็อกไว้นะ อ๋อในนั้นตัวไหน
เอาตัวนี
โอเคแป๊บนึงนี่เดี๋ยวต้องนี้ก่อน
้ อุ้ย
เยี่ยมหน่อยครับเยี่ยมหน่อยครับอ้าวมันจะได้แบบเยิ้มๆกันถูกปะล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
ว้าวว้าว โอ้โหอุ้ยน่ากินอ่ะโอ
นี่
้ โหเดี๋ยวไหม้พี่ไอ
เลือดพุด
โอ้โห
พี่ว่าแนวจานแยกมันดีกว่าจะได้กินง่ายเดี๋ยวมันหล่นของแนนนี่คือมาม่าของแนนนะครับเราจะตักให้แนนเลยครับ
นี่หนูใส่ได้เลยเหรอ
เอาเลยหยิบเลยหยิบเลย
ว้าว งอ
ๆโอ้น่ากินว่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปกินด้วยดีกว่าเนี่ย
น่ากินมากอุ้ยมีเนื้อด้วยเหรอ
ว้าว
มีเบคอนเอาเบคอนเปล่า
เอาเบคอน
เติมเรื่อยๆนะ40ห่อ
ว้าว้
โอ บุฟเฟ่
ไปเลยครับไปเลยครับ
อุ้ยอันนี้พวกหนูตักได้ไม่อันเลยเหรอ
ก็ทดลองว่าเรามีแม่ครัวแล้วเป็นยังไงอันนี้คือที่ทดลองกันอยู่ไปเลยไปเลยแนนไปเลย
โอเค ไปไหนวะ
ประมาณเลยครับคนต่อไปครับ
หนู
เอาตัวไหนบีมเอาเลยครับแล้วแต่เลย
เอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้
ตัวนี้นะ
โหน่ากินมากอ่ะ
นี่
โอ้
ระวังร้อนนะบีมเดี๋ยวพี่หยิบให้ นี่กุ้งของน้องบีมนะครับ บีมเอาเส้นเยอะเปล่า
เอาเส้นน้อยเลยแต่
บอกเลยครับทุกคนผู้หญิงอะ
ว่าเอาน้ำเยอะๆพอแล้วไม่เอา
ผู้หญิงเขาเน้นกลับ เยอะไปเหรอ
เยอะไปเอาออกแล้วก็เอาน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวก็ไม่เอาเบคอนไหม
ไม่เอาเบคอนไม่กินเบคอนค่ะเอาน้ำเยอะ
แย่งเยอะเหลือเกินเอาคนต่อไปไนเต้ยมาลูก
เต้ยอยากกินกุ้งตัวที่ชอบที่สุดคือตัวนี้แหละ
เอาตัวไหนลูกตัวไหน เอาตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ burn ให้ก่อนแต่อันนี้พี่หันแรงไปหน่อย
นี่ ไม่เป็นไรได้กินได้หมด
หนุ่มๆเป็นแค่นั้นอันนี้ ราชาครับ
โอ้เลิศโอ้
โอ้โห
my god
นี่ burn ก่อนจะได้แบบ
โห
โอเค
ดูดีอ่ะ
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยอ่ะเส้นนะเอาเยอะป่ะ
เอาเส้นเยอะแล้วก็เอาเบคอนด้วยได้ชอบ
มีเอาหมดเลย
<laughs> กินทุกอย่างได้หิวพอดี
โอเค อ๋อนี่
เลิศโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อ่ะคนต่อไปครับ เอามาเลือกกุ้งเลยครับเฮ้ยกุ้งเราเหลือกี่ตัวไว้ที่ย่างอยู่อะ
พี่วินดู
อู้
เอางี้มึงไปแบ่งไก่ฟ้า
ได้ฟ้า
เพราะว่ากุ้งไม่พอ
มาลุกมา
ฟ้าไม่กินกับพี่ก็ได้
ไอ
เออ
พี่แบ่งให้ฟ้าได้ตลอดแหละ
นี่ครับ คิมิโนโตะเฉย
อร่อยอ่ะมันแบบมันอ่ะ
เอาก็มันกุ้งไง
เอาเบคอนด้วย
เอาต้นหอมไปด้วยแถม
ครับ
โอเค
อือหือ
อยากกินนะดิ
มามีอีกไหมมีอีกไหมมา
หนูขอเบคอนเยอะๆหนูเบคอนทั้งถังเลยก็ได้นะ
โอ้โห
กุ้งไม่ต้อง
กุ้งไม่ต้องครับ
ไปเลยครับนี่บอกแล้วดูสตูเราต้องกินดีอยู่ดี
เบคอนพี่ชาย
เอาไปมั่งจะได้มีแรงเบคอนนี่คือพี่ต้องเลือกให้เลยใช่ป่ะอ่ะเอาไปเลย
จีบได้เอาเบคอนมาจีบจบ
เฮ้ยเดี๋ยวหนุ่มตักเองเลยแล้วกันหนุ่มๆอ่ะหนุ่มๆมันมืออาชีพแล้วเอ้ยขอถ้วยพี่กันดิเดี๋ยวพี่การก่อนเลยของผมอันนี้ของผมนะเพราะว่าผมจัดการให้ไอ้พวกผู้หญิงหมดแล้วเดี๋ยวผู้ชายมันทำเองอะไรเองนะผู้ชายอ่ะผมต้องมีต้นหอมเยอะผมชอบกินผักมันจะได้ความแบบหอม
อืม
แล้วก็นี่ของผมครับนี่
เอ้ยของผมหรือเปล่า
ของพี่
เออก็ได้
อันนี้ผม request นี่
อู้ลาวา
รุ่นใหญ่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองชิมของผมนี่ก็คือเราก็บ้านๆเลยนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้เราแบบแค่ลอง test นะครับว่าแบบถ้าเราทำเป็นหม้อเดียวแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดใครแบบอยากมาเป็นแม่บ้านก็ติดต่อได้เอ้ยอาร์ตมีอยากได้แม่บ้านต้องทำเมนูไหนพิเศษปะ
กะเพราหมูกระเทียม เขียวหวานอะไรเงี้ย
ไม่ได้แบบสเต็กเลยเหรอ
พะแนง อ๋อไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
เอาแค่นั้นพอแล้ว
เราถามเด็กๆกันดีกว่าเฮ้ยไอแนนสมมุติถ้าแบบกูจ้างแม่บ้านมาอะไรเงี้ยอยาก
เออ
request อะไรเป็นพิเศษปะต้องทำเมนูอะไรแบบ
สเต็กสปาเกตตี้พิซซ่าโอ้ไก่
โอ้อันนั้นไม่ต้องจ้างแม่บ้านแล้วต้องเป็นเชฟอะ
อ้าวก็ปกติเรากินของแบบนี้ในราคาแพงตลอดพอเรามีแม่บ้านปุ๊บราคา
แต่กูถามไปอาร์ต request เลยหรือเปล่ากะเพราพะแนงแกงเขียวหวานต้มจืดหมูกระเทียม
กะเพรา กะเพราร้านป้าแมวข้างหน้าก็ได้50 บาท ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวไปจ้างป้าแมวเลยอ๋อแต่ใน request สเต็กแม่งก็ต้องทำสเต็กเป็นด้วย
แบบอะไรอีก
สปาเกตตี้ด้วย
ไม่เอา
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยแม่หนูทำเป็น สปาเกตตี้ก็เป็นกะเพราก็เป็น
ร้านมึงจะปิดร้านมึงจะเจ๊งหรอ ธุรกิจพ่อแม่ทุกครอบครัวแล้วนี่ครับทุกคนเรามาเช็คเดี๋ยวลองชิมกัน
ธุรกิจครอบครัว
ASMR เชีย เป็นไง
ไม่ต้องเคี้ยวมันนุ่ม
อ๋อ
มันไม่เละเว้ยอาร์ตดูไม่ต้องเคี้ยวเลยเว้ย
ฟูฟูอ่ะพี่
ไออาร์ตแม่งแบบ request ผมนานมากด้วยมันอยากทำคลิปหนึ่งมากปกติอาร์ตไม่ค่อย request นะแต่ครั้งนี้อาร์ต request ครับมันอยากทำนี่ทุกคนฟูฟูมันเป็นอาหารของไนจีเรียทุกคนแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอม
คล้ายๆ
หิวมาจากไหน
ข้าวเหนียวโมจิ คล้ายๆอย่างนั้น
มีใครอยากดูอาร์ตทำฟูฟูบ้างคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คือดีเลยอะ
เล่นมุกลวกปากไม่เอานะ
รีวิวเส้นดิรีวิวเส้น กำลังดีป่ะ นุ่มกำลังดีไม่ยังไม่เละ
สุดยอด
นี่ดูกันทีเด็ดวิธีกินไอ้พวกนี้มันกินไม่เป็นเว้ยไอ้แน่มึงกินกุ้งไง โอ้โหนี่อย่างนี้ อย่ามาแย่งกู เขาได้คนละตัวแล้วโควต้า
ยังไงนะยังไงนะ คุณเป็นยังไงนะ หนูไม่กลัว
โอ้ย ครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้พอแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วกันเพราะไอ้แนวมันเติมเว้ย
<laughs>
อยากกินไข่อะ
ติดใจ
ปกติไอ้แนวไม่เติมวันนี้แบบไอ้แนวมันเติมครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนตอนนี้เราต้องการแบบรับสมัครแม่ครัวถ้าแม่ครัวแล้วเป็นแม่บ้านได้นี่คือเฟี้ยวเลยนะครับแต่อย่ามาตีคำล่าผมนะ
เออ
แบบกลางวันเป็นแม่บ้านแล้วตอนเย็นเป็นแม่ครัว
ใช่แล้วก็ตอนคืนเดี๋ยวคำล่ามาทำต่อประมาณนี้นะครับก็สนใจใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้อายุเราไม่สนใจ
ต้องอยู่แถวไหนด้วยเปล่า
ต้องอยู่แถวรามคำแหงแล้วกันนะครับรามคำแหงแล้วก็ถ้าแบบอายุเยอะผมชอบ
ขอฟรีมือเบิ่ม
ใช่เพราะว่าคนที่อายุเยอะส่วนใหญ่เขาทำถึงรสชาติถึง
ใช่ใช่
ใช่
แบบรสชาติจัดจ้านแต่ต้อง request นะครับสตูผมไม่กินเผ็ด
กินได้กินได้กินได้
ไอแนนชอบพาผมไปกินอาหารใต้โคตรเผ็ดนะครับกินอะไรได้หมดกะเพราหมูกระเทียมใครทำอะไรเป็นได้หมดนะครับก็ส่งที่ไหนอะ
กินได้กินได้ ค่ะ
อันนั้นเป็ดเหมือนเดิม
นี่
แต่เขียนว่าสมัครเป็น
เลย แม่บ้าน
แม่บ้านแม่ครัว
แม่ครัว
แล้วเขาจะส่ง port อะไรมา
ไม่ก็ติดต่อมาไง
เราต้องมีการ test ก่อนดิถูกว่า
ทำกับข้าวมาส่งเหรอรับมาแล้วไม่อร่อยทำไง
เออ ฮะ
พวกเดี๋ยวทำไงวะ
ทำให้ชิมก่อน
ต้องทำให้ชิมก่อนใช่ส่งแก๊ปมาบ้านทางไงเขาก็
ส่งแก๊ปมา
เดี๋ยวนี้ที่เนี่ยขโมยโค้กกูหิวน้ำผงชูรสเยอะ
ทำสุด
จริง
อนันเป็ด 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 Yeah.